จากโรงเรียนโนนคำวิทยา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาฬสินธุ์
มัธยมศึกษากาฬสินธุ์
ขอขอบคุณครับ
ขอขอบคุณ
สำหรับโรงเรียนโนนคำวิทยานะคะ ก็ขอชื่นชมในการนำเสนอในเรื่องของรู้ทันสื่อโซเชียลนะคะก็คือในบทของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือมีทั้ง การตรวจสอบข้อมูลก่อนที่จะเชื่อข่าวในโซเชียลมีทั้งช่องทางการตรวจสอบแล้วก็มีการนำเสนอวิธีการหาประโยชน์จากโซเชียลซึ่งอันนี้ชื่นชมในเรื่องของการคิดแก่นเรื่องแล้วก็การคิดบทนะคะทีนี้การถ่ายทำก็ มีบางฉากที่หลุดโฟกัสไปอย่างเช่นฉากสนทนาอย่างเงี้ยมีการโฟกัสหน้าอีกคนหนึ่งแต่ว่าไม่ได้โฟกัสคนที่พูดคนที่พูดคือเราถ่ายจากด้านข้าง อันนี้ก็อยากจะแนะนำนะคะว่าเราจะโฟกัสถ่ายฉากเนี้ยจะโฟกัสที่ใครเป็นหลักก็ให้เราปรับมุมกล้องนิดนึงนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ก่อนอื่นคุณครูขอชื่นชมในการนำเสนอของตัวนักเรียนนะคะ มีการบอกกระบวนการขั้นตอนในการทำงาน แล้วก็พูดถึงแก่นเรื่องด้วยนะคะ การเลือกเรื่องเข้ามาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องที่อยู่ในกระแสอยู่ในเรื่องที่มันเกิดเหตุการณ์จริงในยุคปัจจุบันที่มีแชร์ลูกโซ่นะมีการเกิดอยากได้นะมันมีข้อดีตรงที่ในเนื้อเรื่องของเรามีตรงที่เพื่อนอยากจะหาเงินอยากจะสมัครเว็บเนี้ยเพื่อจะหาเงินแต่เพื่อนอีกคนนึงก็เตือนสติว่ามันใช้ได้หรือเปล่ามันจริงหรือเปล่านะคะอันนี้มันเป็นข้อดีในเนื้อเรื่องในการนำเสนอนะคะมันทำให้เห็นการนำเสนอแกนเรื่องที่ชัดขึ้นทีนี้ชื่นชมในมุมของภาพการโคลสภาพว่าในช่วงของอารมณ์ของช่วงที่เช็คเว็บไซต์นั้นปรากฏว่าเว็บไซต์นั้นปิดไปแล้วการโคลสเข้าไปอ๋อมันเห็นจริงว่าโอ้เข้าไปไม่ดูไม่ได้แล้วทำให้รู้สึกว่ารู้สึกมีความรู้สึกร่วมด้วยแต่ทีนี้ในขอคำแนะนำอีกนิดนึงก็คือการที่จะเขาเรียกว่าขมวดปมให้จากภาพของคุณแม่ที่ลงทุนไปในเว็บกับภาพที่จะมารู้ทันในฉากหลังอยากให้มันขมวดปมให้มันชัดขึ้นมันจะได้ดึงอารมณ์ได้มากขึ้นกว่านี้นะคะแต่โดยรวมๆก็ดีดูสมดุลพอสมควรนะคะขอชื่นชมค่ะ
ค่ะเพิ่มเติมนิดนึงนะคะพูดถึงเรื่องนักแสดงขอชื่นชมนะคะนักแสดงน่ารักเป็นธรรมชาติเสียงภาพสวยนะคะ ชัดเจนอันนี้ขอชื่นชม เพิ่มเติมนิดนึงในเรื่องของรูปเล่มนะคะด้วยความที่ การนำเสนอ ก็มีคะแนนพอสมควรนะคะอยากให้ลูกๆครั้งต่อไปถ้าเราจะประกวดแข่งขันไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะพยายามใส่ detail ให้มันครบ ที่ขาดไปน่าจะเป็นในส่วนของ Storyboard นะคะที่ยังไม่เห็นนะคะก็ถ้าเป็นไปได้เพิ่มมันก็อาจจะดูให้องค์ประกอบมันครบมากขึ้นนอกนั้นก็ถือว่าดีเยี่ยมนะคะให้กำลังใจแล้วก็ขอชื่นชมลูกๆค่ะ
สุดท้ายนะครับชื่นชม สีภาพสดสวยนะครับมีชัดลึกชัดตื้น background foreground นะครับแต่อย่างอื่นท่านกรรมการได้แนะนำพวกเราไปหมดแล้วนะครับบางทีอาจจะหลุดโฟกัสบ้าง นะครับมีการลำดับภาพที่ทำให้เรื่องมันน่าสนใจมากยิ่งขึ้น นะครับ มีการสลับไปสลับมาโดยที่ เหมือนจะงงแต่ไม่งง นะครับแต่ถ้า เรา ไม่ได้เข้าใจหนังเนี่ยมันจะทำให้คนดูบางทีไม่เข้าใจเราในเรื่องของการ ลำดับภาพสลับไปสลับมานะครับซึ่งบางที ครูเองมองว่าการสลับไปสลับมาเนี่ยมันใช้การได้ในการทำให้หนังมันน่าสนใจแต่ถ้าเยอะเกินไป มันจะทำให้จากที่เรามองว่ามันเป็นจุดเด่นมันจะ drop ลง เนาะแต่ว่า ในส่วนเนี้ย ถือว่าเราทำได้ ดี นะครับมันไม่ทำให้ งงนะครับ อย่างอื่นก็ คงจะต้อง อันนี้มไหนนะ
ม.3
ม.3 แสดงว่าปีหน้าไม่ได้เจอกันแล้วปีหน้าจะขึ้นไปสู่ ของพี่ๆม.ปลายแล้วนะเป็นกำลังใจให้ครับชื่นชมการทำงานครับ
พวกเราทีมผู้จัดทำภาพยนตร์สั้น จากโรงเรียนโนนคำวิทยา ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้ให้คำแนะนำและให้ความรู้ พวกเรา
พวกเราขอขอบคุณครับ
ขอขอบคุณค่ะ